สุขมีสองกายสุข เจต กายิกสุข สองเจตสิกสุข สุขหมายถึงสภาพที่ทนได้ง่ายคือการได้รับความสะดวกสบาย ในที่นี้ หมายเอาส่วนที่เป็นผลของความสุขอย่างเดียวได้รับผลสองทางคือหนึ่งกายกสุข หรือว่ากายสุข สุขทางกายหมายถึงการที่มีสภาพ หมายถึงการที่มีสภาพร่างกาย ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่พิกลพิการ มีสุขภาพ อนามัยดีสามารถทำการงานหาเลี้ยงชีพได้อย่างเป็นปกติสุข จะทำสิ่งใดก็ไม่ติดขัดสิ่งไหน เหลือบากกว่าแรงที่ตนจะทำได้ก็ มีคนคอยช่วยเหลือ รวมความคือไม่มีความทุกข์ยากทางกายในการดำเนินชีวิต 2 เจตสิกสุข เจตสิกสุข ว่าเจตสิกสุข สุขทางใจ หมายถึงใจที่เป็นปกติสุขเพราะไม่มีความทุกข์ทางกายหรืออารมณ์ที่เป็นเหตุ ขุ่นมัวขัดเคือง มากระทบ มีแต่ ประสบ พบพานกับเรื่องที่ น่ายินดีต่างๆ หากกล่าวถึงขั้นสูง คือ ใจที่เบิกบานเป็นสุขด้วยอำนาจแห่งปีติ และ โสมนัส อันเป็นผล จากการ สงบระงับกิเลสมีราคะโทสะโมหะเป็นต้น สุขสอง คือ หนึ่งสามิสสุข นิรามิสุข สุขเมื่อกล่าวถึงผลที่ได้รับ ก็คือความสุขกายสบายใจแต่ในที่นี้ ท่านกล่าวมุ่งถึงเหตุที่ทำให้เกิดสุขมีสองอย่างคือ หนึ่งสามิสุข สุขอิงอามิตร สุข อิงอามิสหมายถึงสุขที่เกิดขึ้นได้เพราะมี เหยื่อล่อโดยอาศัยผลประโยชน์หรือความต้องการของตนเป็นต่อตัว เป็นความสุขที่เกิดขึ้นเพราะยึดไว้ได้ ซึ่งสิ่งที่ตนชอบ ซึ่งสิ่งที่ตนชอบใจตรงกับความต้องการ แต่มักมีทุกข์ ก่อนเกิดสุข คือเป็นทุกข์ ในตอนยาก เมื่อ สมประสงค์ถึงมีสุขในทางธรรมท่านแสดงว่ากามคุณคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะส่วนที่น่าชอบใจเป็นเหยื่อล่อให้ลุ่มหลง ให้ลุ่มหลงอยู่ใน อามิสสุข สอง นิรามิสุข สุขไม่ อิงอามิสหมายถึงสุขที่เกิดขึ้นได้ เพราะอาศัยความหลุดพ้นจากเหยื่อล่อเป็นความสุขที่รู้สึกได้ด้วยใจที่ปลอดโปร่ง ไม่ยึดติดกับสิ่งที่เป็นสุขหรือทุกข์ ที่ประสบ เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นโลกธรรม ในทางธรรมท่านแสดงว่าเป็นสุขที่เกิดขึ้นด้วยอาศัยเนกขัมมะ ด้วยอาศัยเนกขัมมะ คือห้าม จิต ไม่ให้เกี่ยวข้องกับกามคุณและอาสวะกิเลส ทั้งหลายเสียได้ และ อาสวะกิเลสทั้งหลายเสียได้ อันมุ่งถึงนิพพาน สุข ที่มีแก่พระอรหันตไขณสุข ทุกข์สอง หนึ่งกายทุกข์ กาย ทุกข์ จิตสิกทุกข์ ทุกข์หมายถึงสภาพที่ทนไม่ได้ สภาพที่ทนได้ยาก คืออาการที่ได้รับเป็นความลำบาก ติดขัดไม่สะดวกสบาย ในที่นี้หมายเอาผลของทุกข์ได้รับ ผลสองอย่างคือหนึ่งกายยิกทุกข์ ทุกข์ทางกายหมายถึงการมีสภาพร่างกายไม่ครบถ้วน มีอวัยวะไม่ครบส่วน พิกลพิกา เกิด โรคภัยเบียดเบียนทำให้มีความยากลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีวิต จะทำอะไรก็มีอุปสรรคขัดขวาง รวมความคือไม่ได้รับความสุขสะดวกสบายทางกาย 2. เจตสิกทุกข์ ทุกข์ทางใจ หมายถึงใจที่เต็มไปด้วยเรื่องเดือดร้อน เพราะทุกข์ทางกายมาเบียดเบียน หรือประสบแต่อารมณ์ที่ไม่ชอบ ตลอดถึงใจปีเป็น ตลอดถึงใจที่เป็นทุกข์ เพราะถูกไฟกิเลสคือราคะโทสะโมหะ แผดเผาให้ร้อนรนกระวนกระวาย ทุกข์สอง อาสมิทุกข์สองนิรามิทุกข์ ทุกข์หมาย เมื่อกล่าวถึงผลที่ได้รับคือ ก็คือความทุกข์ กายทุกข์ใจแต่ในที่นี้ท่านกล่าวมุ่งถึงเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์สองอย่างคือ สามิทุกข์ ทุกข์อิงวะ ทุกข์อิงอามิตรหมายถึง ทุกสิ่ง หมายถึงทุกข์ ที่เกิดขึ้น ทุกข์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เป็น เหยื่อล่อ ยั่วยวนให้ดิ้นรนไขว่ ให้ดิ้นรนไขว่คว้าเพื่อให้เป็นประโยชน์สมความต้องการของตน เมื่อไม่ได้อย่างที่หวังก็เป็นทุกข์ แม้หรือแม้ได้มากก็ ยังต้องทุกข์เพราะ ต้องดูแลรักษาไม่ให้สูญหายไป ในทางธรรมท่านแสดงว่ากามคุณเป็นสุขที่เจือบุญด้วยทุกข์ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ จีรังยั่งยืน เป็น สิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนเป็นบ่วงที่คอยผูกรัดให้ติดต่อ อยู่ในภาพอยู่ในภพในชาติ สอง นิรามิทุกข์ ทุกข์ไม่อิงอามิตรหมายถึงเป็นทุกข์ขั้นต้นของบุคคลผู้พยายาม เปลื้องตัวให้หลุด พ้นจาก เหยื่อล่อทั้งปวง เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการทำความเพียรเพื่อห้ามจิต ไม่ให้ พะวักพะวน ไม่ให้พะวักพะวน ถึงกามคุณและอาสวะกิเลสแต่เมื่อสามารถเข้าพ้นได้ แต่เมื่อสามารถเข้า แต่เมื่อสามารถข้ามพ้นได้แล้วยอมประสบกับอมตะสุขคือพระนิพพานได้ สมาธิสอง คือหนึ่ง ปริยาหนึ่ง ปริยายสุทธิ สองนิปริยายสุทธิ สุทธิหมายถึงความ หมดจด หมายถึงความหมดจด ความสะอาดหรือความบริสุทธิ์ปราศจากผล ปราศจากมลทิน เครื่องเศร้าหมองคือกิเลสมีสองอย่างคือหนึ่ง ปริยาสุทธิ หมดจดโดยเอกเทศหมายถึงความหมดจดจากกิเลสได้เพียงบางส่วนของพระอริยบุคคลผู้เสขะ คือโสตาบันคือโสดาบัน พระสกทาคามี และพระอนาคามีซึ่ง มีความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส อย่างละเอียดที่เรียกว่าสังโยชน์ แต่แตกต่างกันไปตามภูมิธรรมของตน เป็นความบริสุทธิ์หมดจดที่ ยังต้องมีการปฏิบัติเพื่อ มรรคผลที่สูงขึ้น ไปอยู่ ซึ่งเรียกว่าหมดจดโดย เอกเทศ สองนิปริยาสุทธิ หมดจดโดยสิ้นเชิงหมายถึง หมดจดจากกิเลสได้อย่างเด็ดขาดของพระอรหันตขีณาสพ ผู้อยู่จบ พรหมจรรย์ผู้อยู่จบพรหมจรรย์ ผู้อยู่จบพรหมจรรย์แล้วเป็นพระอริยบุคคลผู้ถึงสโอปาติเสสนิพพาน เพราะเป็นผู้ละบาปและบุญเสียได้ จึงเรียกความบริสุทธิ์ของท่านว่าเป็นความหมดจดโดยแท้จริง